เกมที่ 2 กันเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่าเราจะชนะหรือเราจะรอดอะไรอย่างงี้ ขอแค่นั้นเลยค่ะ ไป โห เราก็คงต้องได้เล่นเป็นคลิกซี่แหละค่ะ นี่จะเป็นคลิกซี่นะคะ คืออีกครั้งหนึ่งเราค่ะ เคยเล่นคลิกซี่ยังไงดีบอกไม่ถูกคลิกซี่ mage อะไอคลิกซี่คิริอะ คิริต่อทุกคนมันเป็น ที่มันเป็น mage ใช่ไหมแต่เราเล่นออกของคริอะไรอย่างงี้ แล้วแบบตอนนั้นคือแบบงงมากว่าเล่นอะไรอยู่ คือเหมือนเราโยนเกมมากทุกคนแค่นั้นที่แบบถ้าใครกับเราเนี่ยอยากจะแบบกราบขออภัยมาก แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะคะที่เรา เล่นอะไรนะ อันนี้คือวีรกรรมนะคะ คือ ที่เราเนี่ย เผลอเล่นอะไรนะคลิกซี่ป่าทุกคนแล้วแบบแพ้ย่อยยับเลย คือแบบไม่มีความชนะอะไรสักอย่างเลยนะคะ นี่ก็ต้องพิมพ์ไปให้แบบว่า สู้ตายเพื่อนอะไรอย่างงี้นิดหน่อยนิดหน่อย ซึ่งป่าของเรา ฮะ ใช่เหรอ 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 เอาให้แน่ เอาให้แน่ ใช่เหรอ คืออันเนี้ยนะคะ คือตีทีนี่500งงมาก นึกว่าเป็นอะไรนะ นึกว่าเป็น carry ทุกคน ตีแรงมาก เดี๋ยวจะไปช่วยเลนล่างก่อน เลนล่างไม่น่าจะไหวอยู่ค่ะ ตายแน่ช้างน้อย มาค่ะ อันนี้เราไม่รู้นะคือตัวอะไรแต่แบบ เราไม่ได้เล่นนะคะ ก็ไม่คิดจะเล่นด้วย โหแรงมาก โหแล้วมารุมอะไรกันตรงนี้ ไปหาป่าก็ได้ ไม่ต้องมาหาเรา เหมือนแบบเหมือนแค้นอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วพยายามแก้แค้นอะ ไม่มันเดินถอยหลังให้ นี่ เราคลิกซี่ก็คือพูดมากจริงๆเลย ไปค่ะ ต้องถอยๆหน่อยนะ เพราะว่า ลุมเยอะระวังตีแรงแล้วเดี๋ยวตายนะคะ ไม่ดี เกือบตายแล้วเมื่อกี้ทุกคนเดินโดนป้อมค่ะ เจ็บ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  เพื่อนจ๋าอยู่ข้างล่างจ้า เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เต็มเลยเพื่อนเอ้ย ฉันจะตายไหมนี่ รอดคือรอด ร่วงคือร่วง แต่เราว่าตอนนี้เราน่าจะไม่รอดแล้วค่ะ วิ่ง วิ่งอย่างเดียว ใส่เกียร์มาวิ่งเลยค่ะวันนี้ไม่ไหวแล้วไหวอยู่ไหวอยู่ อะไรเนี่ยดีก็กลับ ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง กลับก่อนกลับก่อน ไม่งั้นตายแน่ๆ แล้วระหว่างนี้นะคะ ก็จะสอนสองเพื่อนนะคะว่า โห เอาไหมคนนี้เอาไงเอาไงเอาไง ตายนะคะ ถือว่าเรา very much คืออะไร very much เราว่าเราเก่งแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วนะคะก็จะทำการไปเอา น้องคนนั้นชื่อว่าอะไรสักหนึ่งลืมแล้ว เราเรียกน้องเขาว่าแบบน้องช้างใช่ไหมเพราะว่าน้องเขาเป็นช้าง ก็เรียกว่าช้าง อุ้ยเดี๋ยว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  ทำงั้นไม่ได้เธอจะเข้าป้อมฉันไปงั้นไม่ได้ อุ้ยลืมเห็นอะขอโทษ ใครมันชอบไปเข้าป้อมอะฮะเป็นไรมากไหม นี่เดี๋ยวก็ตายฟรีหรอกนั่นน่ะ มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เราจะทำการเอาน้องมังกรมังกรจ๋าพี่มาแล้วจ้า เราจะไปหาน้อง จินน่า จินนี่ นั่นแหละค่ะสักชื่อหนึ่งนั่นแหละ ตึ๊บได้แล้ว โอเค เราทำการตีป้อมดันป้อมแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเฮ้ย เนี่ยแล้วพอแบบไม่ยอมฆ่าใช่ไหม อะไรจะตีป้อมอะไรอะไร อะไรจะตีป้อมขนม ฉันจะตีป้อมอ้อย ใกล้ตายแล้ว ไม่ ตามแบบโกรธมากอะ ตามมาเยอะเชีย I'm sorry ที่ฮอตอะไรเงี้ยเออ ฮอตแบบหน้าหมันไส้แบบ อะไรอย่างงี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แล้วประเด็นคือเลือดอะสู้ชีวิตมาก นี่ป้อมใกล้แตกแล้วค่ะเหลือ 4,000 เราทำการเข้าไปจอย ฉันจะต้อง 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 โอ้โหเป็นการตีป้อมแบบเน้นตีป้อมอย่างเดียวตอนเนี้ย ซึ่งถือว่าชนะค่ะดีนะที่ไม่ล่มจม มาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ต่อนี่คือแบบ Oh my god นี่ค่ะ pentakill ครั้งที่หนึ่ง ความจริงก็ไม่ใช่ครั้งที่หนึ่งหรอกทุกคนมันก็หลายครั้งแล้วแหละ เลเวล11แล้ว โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบไม่ไม่ โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเกม ROV นะคะ ก็สามารถมาเล่นกับเวลได้นะ ซึ่งเวลเนี่ยก็อาจจะรับมั้ง <laughs> อาจจะรับค่ะ แต่ อาจจะไม่ได้หมดอะไรอย่างนี้ ซึ่งเพราะว่าเวลเนี่ยก็เพิ่งกลับมาเล่นนะคะ แล้วก็เพิ่งโหลดมาเล่นเพราะรหัสเวลเนี่ยมันปลิวนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ฮิฮิ